เคยรู้ป่าวว่าผู้ชายทั้งวงการอยาก
เขาอยากได้ คุณอปมพูดกับพี่ทุกครั้งที่เจอกันมึงนี่คือสเปคฮันโซฮีเมืองไทยกระเป๋าที่เปิดมาก็คือรีเจนซี่หนึ่ง
พี่ทุกคนเปิดรถหนูก็ยังมีอยู่
ไออาการขี้เมามันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มันมานานแล้วแต่มันแอปแต่พอเข้าวงการปุ๊บป้อง อยู่นาดาวโหกูแบบอยู่ศิลปากรกูมันคืออันดับหนึ่งแห่งข้าวสารอะไรอย่างเงี้ย
กูกำลังเฟี้ยว กูกำลังคึกกูกำลังคึก
กูกำลังคือมาถึงปุ๊บไม่ได้มันเป็นพฤติกรรมที่ดูไม่น่ารักดูไม่ดีที่แบบว่าเราจะไปแบบ คือลง story อ่ะหนูมีขอบแก้วเหล้าที่แม่หนูกินอ่ะยังโดนโทรสั่งมาให้ลบเลยพี่
หรอนะอะไรเงี้ย
หนูเอาว่าหนูชอบขโมยของ พีคที่สุดคือเอากลวยจราจรกลับบ้าน
แล้วมีอะไรบ้างที่เขาเตือนแรง
มีแบบว่ามึงทำตัวอย่างเงี้ยแบบเมื่อไหร่มึงจะได้ดีวะ
เฮียกระเทือนไม่ได้กระเทือนน้องนะกระเทือนกู คุณขาวันนี้แขกรับเชิญนะคะก็คือเป็นคนที่เราจ่ายเงินให้เขาเยอะนะเยอะนะเราใช้สถานที่เนี้ยมาตลอด100 ตอน
จริงเหรอ
จริงๆค่ะ
พี่จริงๆหนูอะไม่รู้ว่า
สวัสดีคุณลูกค้าหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณรายการที่มาใช้ต่อเลยนะคะ
ที่นี่คือที่ของแพทแต่ว่าเดี๋ยวนะพี่นี้ถามก่อนทุกคนที่เขามาใช้ที่เนี่ยเขารู้มาก่อนไหมว่า
ไม่มีใครรู้
นั่นไง
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้เพราะมันไม่ได้ของหนูขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นของแบบป๊าป๊าตึกเนี้ยเป็นออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยหนูสามารถสั่งพนักงานหยุดทำงานได้เลยถ้าพี่จะเจ้าทั้งตึก
บ้านพี่นี้
โคตรจะคุณแพทปะ
ไม่ใช่หนูสั่งป๊าป๊า
แต่โปรโมทก่อนใครจะมาใช้ที่นี่แบบเป็นสตูอะไรอะไรยังไงคะ
ตึกชื่อสตูดิโอ88นะคะก็เข้ามาเล่นๆได้
ค่ะ ลองไปแบบ search หาเบอร์ดูสมมุติว่าใครอยากจะใช้วันไหนเขาว่างก็มาใช้ได้
รับทุกรูปแบบค่ะ
เป็นสตูเราใช้มาตลอดอยู่แล้วมาพูดถึงเขาคือคนที่เพื่อนเราชอบมากพูดถึงตลอดรู้ตัวไหม
ใครคือเพื่อนพี่คะ
เอางี้เคยรู้ป่าวว่าผู้ชายทั้งวงการอยาก
เขาอยากได้
ไม่รู้ไม่รู้
คุณอปมปทรักและชอบสไตล์หนูมากแล้วพูดกับพี่ทุกครั้งที่เจอกันมึงนี่คือสเปคอปม รู้ไหม
อ๋อ หนูเคยไปรายการพี่เขา
แล้วเขาแสดงท่าทีอะไรไหม
ขับรถหนูไม่เห็นอะไรแล้วก็ไม่ก็ถามอะไรปกติ
อ๋อทำเป็นไปขับรถ่
ใช
ซ่อนสายตา
ไม่
จริงๆต้องบอกว่าเป็นสเปคชายไทยหลายคนมากแต่ล่าสุดผิดหวังกันเยอะมากอกหักกันไปเยอะมากเปิดตัวแฟนยังไงเปิดทำไมคะ
ว้า
เปิดกูจะถามยังไงดี
เปิดทำไมหนูก็ตอบตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่ากูเปิดทำไมวะเปิดปุ๊บแม่งเป็นเรื่องแบบ
ใช่
ตั้งไมค์อะไรหนูแบบ panic culture shock นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยคือ
จริงๆคบมานานยังลูก
เกือบปีละค่ะเกือบปีไม่เลยไม่เลย
แต่ไม่เคยไม่ แม้แต่ story ผ่านมีไหม
มีก็แบบเหมือนไปกินข้าวแล้วก็แท็ก Instagram ไปอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นได้
โดยมีเพื่อนๆด้วย
มีอาหารอย่างเดียว
อ๋อแทบจะไม่เห็นเขาเลย
อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแบบ ใช่
แล้วทำไมอยู่ดีๆมันเกิดอะไรขึ้น
มันงงค่ะหลับกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็แบบ โอ้อันนี้น่ะสวยดีแล้วแบบ after Valentine ก็แบบอารมณ์ซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ลงยำมั่ว
เออไม่ได้ลง
หมาขี้กินข้าวไปกินเหล้ากับเพื่อนแบบ
ยำทุกอย่างที่ไปเหมือน wrap up เดือน
อืม
February เอาไว้ในอัลบั้มนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็เป็นเรื่องขึ้นมาเลยไงเข้าใจแล้วว่าทำไมดารามันไม่เปิดกันมันวุ่นวายชีพหาย
เออ <laughs> มันคนถามมากมาย
ตั้งแต่โพสต์นั้นทุกวันนี้หนูพูดเรื่องนี้ทุกวัน
อืม
หนูแบบค่ะไม่ได้แล้วค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่ได้บอกว่าโสดหรือไม่ได้พูดคื
ใช่ใช่
อมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องปกติชีวิต
เหมือนใครถามก็บอกใครไม่ถามก็ไม่บอกไม่รู้ว่าจะต้องทำให้มันเป็นเรื่องเล่นใหญ่ทำไมในส่วนในฝั่งเราอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออ เออ แฟนดีใจไหมที่เราเปิด
เขาถามหนูว่าไม่มี วิดีโอที่มันดีกว่านี้เลยเหรอวะ หนูบอกว่าอ๋อมีเท่านี้ละค่ะอันนี้ดีสุดละค่ะ
<laughs> เออ
มีคอมเมนต์มาว่าเป็นแฟนไฮโซเรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึก awkward
ทำไมอ่ะ
รู้สึก awkward มาก
พี่อยากเนี่ยอยากเป็นกันมากเลยนะ
นึก
อยากมีชื่อเสียงเรียงนามว่าเฮ้ยแฟนเขาเป็นไฮโซ
คือรู้สึก awkward มากแต่ก็แบบคือเข้าใจ
อืม
reaction อะเหมือนเป็นเรื่องปกติอะ
คือคำจำ คือ
คำจำกัดความมันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คืออยากให้รู้เหมือนกันว่าคนเหล่านั้นที่คุณว่าคือเขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แบบทำตัวเลอะเทอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
คำจำกัดความอืมอืม อืม อืมกินข้าวร้านปกติได้ข้างทางได้อะไรอย่างนี้
กินข้าวร้านปกข้างทางได้ชอบมากติดผงชูรส I love sodium อะไรอย่างเงี้ย
เออ
นึกออกปะ
<laughs> ไม่ได้แบบว่าคลีนแบบอะไรเบ
ไม่ได้ clean อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็กินเหล้าถูกๆเป็นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไฮโซ
ไม่ได้
ใช่เราก็ไม่แพ้ถ้าเรามีที่ตรงนี้ได้ ไม่ธรรมดาป้ายนี่เขียนตารางวาละ 250,000 และนี่คือใหญ่โตมโหฬาร
อุ้ยเกาะพ่อแม่กินอยู่แล้วค่ะ
<laughs> กอบพ่อแม่กิน อยู่วงการนี้มาก็นานคนก็รู้จักลูกอยู่แล้วแหละพี่นี้รู้แบบเคยเห็นลูกแบบถ่ายนู่นนี่แต่คนมันมาแบบ เฮียกูชอบมัน feel เหมือน
ใจแตกไง
ฮันโซฮีเมืองไทยกูจะแยกเล่ากระเป๋าที่เปิดมาก็คือรีเจนซี่หนึ่ง
นี่ทุกคนได้เปิดรถหนูก็ยังมีอยู่
ไออาการขี้เมามันเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มันมานานแล้วแต่มันแอป
คือเราไม่กล้าเปิดตัวหรือว่าไง
คือเมื่อก่อนนะขอเท้าก่อนเลยหนูอยู่ศิลปากรนึกออกปะอยู่แบบเด็กอะคัดตัวเยี่ยมอะของการแบบดื่มมารวมตัวกันเหมือนฝนตกขี้หมูแม่งกองอะนึกออกปะหนูโตมากับอะไรอย่างนั้นแล้วพอเข้าวงการปุ๊บป้อง
อืม โอ้ อ่า เออ เออเออ อืม
อยู่นาดาวพอเข้ามามันยังเด็กอะพี่
เออตอนแพทเข้ามาอายุเท่าไหร่ลูก
มันอายุเท่าไหร่วะปี1ขึ้นปี2อะ 18 18 19อะไรอย่างเงี้ย
19 20 19 หมายถึงว่าเด็กสำหรับวงการอืม
ก็ยัง แต่คือแบบตอนนั้นกำลัง
เออเออ
เลยกำลังแบบหูขึ้น ใช้คำนี้ได้ป่าวะ
ใช่ใช่ ไฮโซย่านพระรามเก้าใช้คำว่าเฮอ
โหกูแบบอยู่ศิลปากรกูมันคืออันดับหนึ่งแห่งข้าวสารอะไรอย่างเงี้ย
กูกำลังเฟี้ยว กูกำลังคึกกูกำลังคึก
กูกำลังคึกมาถึงปุ๊บไม่ได้มันเป็นพฤติกรรมที่ดูไม่น่ารักดูไม่ดีที่แบบว่าเราจะไปแบบ
ด้วยอายุด้วยอายุ
อะไรอย่างเงี้ยด้วยอายุด้วยแล้วก็ตอนนั้นยังพิสูจอะไรไม่ได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแอบกินแอบไปเที่ยวแอบแบบ
แล้วมันต้องระวังไหม
คือหนูไม่รู้วันนี้ตัดไปได้นะตัดไปหรือเปล่าคือลง story อ่ะหนูมีขอบแก้วเหล้าที่แม่หนูกินอ่ะยังโดนโทรสั่งมาให้ลบเลยพี่
หรอมันไม่ใช่เรื่องผิดของค่ายนะคือเขาน่ารักมากในการที่จะ
ใช่ใช่ใช่
save น้องด้วย
ใช่เขา save เราดีมากเขา save เราดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยไปนู่นไปนี่ก็ระวัง
แต่พ่อแม่เราอ่ะให้เรารู้ป่าวว่าพ่อ
พ่อเป็นคนสอนหนูกินเหล้าค่ะ ป๊าป๊าหนูพูดอะไรรู้ไหมมึงเป็นผู้หญิงหนูเป็นผู้หญิงแต่ต้องกินให้ได้ห้ามผู้ชายมามอมเหล้าแล้วมึงแพ้เด็ดขาด
เหมือนพ่อกูเลยแล้วทุกวันนี้พ่อกูพูดว่าไงมึงออกจากตรงนั้นมาได้ไหมถามว่าใครเป็นคนดึงเข้าก็คุณไงคะ
เข้าใจปะ
กินตั้งแต่กี่เท่าไหร่กี่ขวบ
โหม.4หนูชิมแล้วป๊าป๊าเขาจะให้ชิมว่า
อันนี้วิสกี้ประมาณนี้ อันนี้บรันดีอันนี้ไวน์เป็นอย่างนี้
รสชาติประมาณนี้
ต้องกินให้เป็นต้องรู้ว่าถัดปฏิเสธให้เป็นว่าเฮ้ยสายเหล้าสีขาวเราไม่ถนัดไหม
น้ำสีม่วงหลับนะคะอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยใช่คือเขาสอนให้เรารู้อ่ะคืออันนี้คือแบบเรื่องที่ทุกคนควรรู้เลยนะแบบเราทุกคนไม่ได้เกิดมาเหมาะสมสำหรับทุกเหล้าเข้าใจปะแค่มึงกินมั่วมึงสิ้นชีวิตได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง ถูก ถูก แล้วคราวนี้วันที่เรารู้สึกว่าเอาวะ
ออกจากค่าย
มันคือไอ้เฮียนกแบบกระพือว้าวเนี่ยวู้กูจะไปแล้วอย่างเงี้ย
ว้า พอออกจากค่ายปุ๊บหนูแบบมันเหมือนไม่มีอะไรแม่งแบบกั้นสอนเราไม่มีอะไรโปรเทคเราได้อีกแล้วอะไรเงี้ย
ขอบแก้วเหล้าอะไรเงี้ย กันเหรอ ก็กลายเป็นว่าเราไปที่ไหนก็คือถ่ายเต็มที่ไม่กังวลละ
ไม่ได้ถ่ายเองด้วยนะบางทีเพื่อนถ่าย
แต่ไม่แต่พี่ว่าเพื่อนลงอีต้น
ใช่
เป็นน้องพี่ก็คือ
อันนั้นคือที่สุด
อีนี่คือกินเหล้าเยอะมากแล้วก็ไม่ได้กินเหล้าแค่คนเดียวคือถ่ายทุกคน
เยอะมาก หนูเคยไปงานงานหนึ่งไม่ใช่งานหนูไม่ใช่งานพี่ต้นด้วยงานใครก็ไม่รู้ทุกคนกลับมาแล้วเหลือหนูกับพี่ต้นสองคน แล้วหนูไม่รู้ว่าหนูกับพี่ต้นกูนั่งกันทำไม แล้วคือตื่นมาจะไม่ได้คุยกับพี่ต้นว่าพี่ต้นเมื่อคืนเราไปกันทำไมนะ เราไปทำไมวะอีกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราอยู่กันนานขนาดนั้นทำไมวะเลย
ทำไมวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คือกลายเป็นว่า happy เลย
ใช่ happy happy
แล้วมี คอมเมนต์ไม่ดีเด็กมีไม่ดีไหม
มีคอมเมนต์ไม่ดีคือช่วงเนี้ยก็จะได้ยินมาเยอะผู้ใหญ่หลายๆคนหรือว่าแบบรุ่นพี่ที่เคยทำงานด้วยกันหรือแบบใครก็ตามแต่เนี่ยก็จะแบบว่า talk behind ว่าแบบแบบช่วงนี้แบบไอ้แพทมึงแบบมึงเละว่ะอะไรอย่างเงี้ยก็ถูกแล้ว
เพราะกูเละมานานแล้ว
ถูกแล้วพี่คิดถูกแล้ว
<laughs> เพราะกูเละมานานแล้วคือเขาโตแล้วอะหมายถึงว่าณวันนี้นะบางคนจะไปติดภาพตอนที่อายุยังน้อยอยู่แล้วแบบเฮ้ยมึงอย่าทำอย่างนี้ดิ
มันเหมือนแบบเขาคงแบบมีเห็นภาพเราเมื่อก่อนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงแบบ
ห่วง
แล้วมีอะไรบ้างที่เขาเตือนแรงๆ
มีแบบว่ามึงทำตัวอย่างเงี้ยแบบเมื่อไหร่มึงจะได้ดีวะ
เฮียกระเทือนไม่ได้กระเทือนน้องนะกระเทือนกู
โทรไปอีแพรว่ามึงกูโดนด่าอีแพรบอกถูกแล้วอี
เพื่อนที่ดี
มึงอะเละถูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรารู้สึกว่าเฮียทำไมมันโดนหนักขนาดนี้วะอะไรอย่างงี้
ก็มีก็จะรู้สึกแบบโหกูขนาดนั้นเลยเหรอวะแบบต้องขนาดนั้นเลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจแล้วมีผลต่อการงานไหม
ก็ยังนะพี่ยังเพราะว่าหนูไม่ได้แบบไม่ได้ set position ตัวเองว่าจะต้องเป็นแบบ checklist ของแบบดาราแบบเช็ค1 2 3 4 5อะไรอย่างเงี้ย
คือ สะอาดบริสุทธิ์ไม่ต้องใช้กูก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
feel นั้น character เรามันเป็นคนอย่างเงี้ยมันเป็นคนมันเฟี้ยวเฟี้ยวซ่า
ใช่ หนูเป็นแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ย
พ่อแม่เตือนมาเรื่องกินเหล้า
เตือนป้าหมาเริ่มถามแล้วว่าแบบมันสนุกมากไหม
ทุกวันนี้มีไหม ขอบแก้วเหล้าขอบแรกคือแม่นะ แต่พี่เชื่อว่าพ่อแม่เขาน่าจะเห็นเราอยู่ในสายตามาเขารู้อยู่แล้วเขาก็คงไม่ว่าอะไรเยอะหรอก
เห็ น คือหนูอ่ะ หนูเป็นคนที่ไม่ว่าจะสุดแค่ไหนกูต้องกลับบ้าน กูเป็นคนติดเตียงกูเป็นคนกลับบ้านกูเป็นคนชอบกลับบ้านเพื่อนส่งกลับบ้างกลับมายังไงบ้างก็ไม่รู้แต่ถึงคนดื่มมันจะมีความน่าสนใจของการกลับบ้านอ่ะมันมีเรื่องเล่าเสมอของทุกคนนึกออกปะกูกลับมายังไงวะ แบบเฮ้ย
กูเจอใครนาทีสุดท้ายนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่กู อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความจำที่หายไปเสมออะไรอย่างเงี้ย
3-4 เหตุการณ์ที่เพื่อนยังแซวอยู่ทุกวันนี้มีไหมนะอะไรเงี้ย
หนูเอาหนูชอบขโมยของ
เมาแล้วเป็นมิจฉาชีพขโมยอะไรบ้าง
คือจะมีอัลบั้มใน Facebook ที่แบบเก็บไว้ดูคนเดียวแค่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบว่าตื่นเช้ามาแล้วแบบอันนี้ของที่ร้านมึงอะไรอย่างเงี้ยพีคที่สุดคืองานแต่งเพื่อนเอากลวยจราจรกลับบ้าน ตื่นเช้ามาก็แบบแหกต้องแบบขับรถออกไปคืนเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือชอบหยิบอะไรก็ได้ติดมือกลับบ้าน
มันจำไม่ได้ว่าหยิบทำไมเวลามันไปถึงจุดที่ unconscious แล้วอะ มันอะไรก็ไม่รู้แล้วอะ
อย่างพี่อะสมัยก่อนพี่เป็นคือพอมันสุดทางแล้วอะพี่วิ่งอะวิ่งตั้งแต่สวนอ้อยอะไปอนุสาวรีย์ เพื่อนเรียกก็ไม่กลับในความทรงจำอะพี่จำได้ว่าเพื่อนอะวิ่งไล่เราให้เรากลับบ้านเราไม่กลับกูไปจบที่อนุสาวรีย์แล้วกูไปสั่งตรงนั้นแล้วกูก็มองตัวเองว่า ไอ้เหี้ยนี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
พีคเกือบตายมานะ
เข้าโรงพยาบาลครั้งหนึ่งแล้วบอกพามาว่าอาหารเป็นพิษ
ฮะ เข้าโรงพยาบาลเพราะเมาหรือเข้าโรงพยาบาลเพราะ
แล้วแบบมันโดสเกินอะนอนอ้วกเงี้ยเป็นมือไลออนเลยอะหมอขำเลยอะหมอบอกว่า เดี๋ยวฉีดวิตามินให้เดี๋ยวก็หายก็กลับบ้านได้ช่วงนั้นมันเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่แบบมันติดกันแบบหนักมากๆหลายวันมันว่างด้วยอะไรเงี้ยนอนแบบจี๊ดเดียวแล้วต่อแบบต่ออะไรอย่างเงี้ย
สั่ง อืม อืม เราก็สุดนะ
นั่นก็คือสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำอีกแล้วจริงๆจะไม่ให้ตัวเองแบบไปอยู่จุดนั้นอีกแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม คิดว่ากูไม่เอาแล้ว
ใช
กลับ่มากินอีกทีเมื่อไหร่ กูเหนื่อยนะไอ้คำว่าเข็ดเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเมากี่ครั้ง
ถ้าแบบไม่มีงานที่เราต้องแบบรับผิดชอบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
ไม่ใช่พี่ถามว่ากี่ครั้งไม่ได้ถามว่ากินไหม
นี่ ก็ได้อ๋อ
ก็ได้นะไม่ได้คำตอบผิดอาทิตย์หนึ่งไม่มีงานหนักๆเลยเต็มที่ที่สุดเคยกี่วัน
อ่ะหนูให้สักแบบห้า
5 วันต่ออาทิตย์นะเท่ากับเว้นแค่2นะ
มันสนุกอ่ะ
มันสนุก
แบบชอบวายชอบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เคยคิดไว้ไหมว่าอายุสักเท่าไหร่ที่จะเบาลงเรื่องนี้
ป๊าป๊าหนูเพิ่งถามเมื่อแบบ
วัยไหน
2-3 วันที่แล้วผมไม่รู้ตอนนี้คือแบบยังสนุกอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่
30
ไปได้อีกไกล
เอ
<laughs> พวกพี่ยังไม่หยุดเลย
อ คือเหมือนเขาแบบกลัวไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจเลยแฟนห่วงไหมหรือว่าเขาไปด้วยตลอด
ไม่เลยเหมือนเขาเข้าใจอะไรเงี้ยว่าแบบเราเป็นคนแบบนี้ขออย่างเดียวว่าแบบให้เท็กซ์มาบอกหรือโทรมาว่าแบบเนี่ยหัวกูถึงหมอนและอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบขอแค่นั้นนอกนั้นคือจะไม่ยุ่งเลยอะไรเงี้ย
ไม่ว่ากันคือจริงๆแล้วอะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้สนับสนุนทุกคนนะแบบมันน้องๆใช
ไม่มันคือเหล้ามันไม่ใช่สำหรับทุกคนน่ะเข้าใจว่ามันไม่ใช่สำหรับทุกคนแต่หมายถึงว่าที่เราคุยกันน่ะหนูรู้สึกว่าคือเราจะเข้าใจหัวอกคนที่ดื่มแล้วเราก็จะเข้าใจหัวคนที่ไม่ดื่มเหมือนกันฉะนั้นมันมี่หลายแบบ
่ แต่มันสำหรับกู ถูก ใช ไม่เริ่มดื่มได้ก็ดีแต่ถ้าเริ่มดื่มชวนนะ
ไม่ดื่มแบบรู้ตัวเองเว้ยแบบมึงต้องรู้ตัวเองดื่มแบบ
ถูก
educate ตัวเองอะ
งั้นเอางี้พี่ต้องการเลยสำหรับคนที่ดื่มบ่อยๆเขาอยากจะได้ตัวช่วยแบบเป็นยาอ่ะเวชพงศ์โอสถใช่ไหม
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ยาอะไรบ้างที่แบบเราควรกินแบบบำรุงตัวเองทั้งคนทำงานหนักเหนื่อยหรือว่าแฮงก์หรือว่าเมาอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมียา recover เยอะที่เป็นแบบเลือดลมบำรุงเยอะอะไรอย่างเงี้ยทำชื่อไม่ได้แต่ว่าแบบเป็นกล่องสีเขียว
ออกหวานๆหน่อยไหม
ออกหวานๆหน่อย
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้คือแบบเจกอาม่าอากงทุกคนไม่มีใครรู้เว้ยว่าหนูแอบเอามากินเป็นแก้แฮงตลอดเวลาสมมติว่าเราแบบเพิ่งหายป่วยกินเข้าไปมันจะ recover เร็วมากแล้วก็อีกอันนึงมันเป็นยาอันนี้คือแบบ advance พี่น่าจะเคยได้ยินแม่งชื่อเพี้ยนจือหวังเว้ย
เพี้ยนจื่อหวังเหรอ
ใช่แพงมากมันเป็นเม็ดใหญ่ก่อนแล้วตีแตกออกมาเป็นแคปซูลทั้งหมด6เม็ด
ไอ้เชี่ยอันนี้ไม่เคยว่ะ
เม็ดละ 4,000 กว่าบาท
ฮะ6 เม็ดนั่นเหรอหนึ่งกล่องเล็กคือ
47,000 48,000อะไรประมาณเนี้ย
เชี่ยใช่
อันนี้คือ advance มันคือยาแก้อักเสบที่แรงที่สุดในโลกอะ
พี่จะผ่าฟันคุดพี่จะศัลยกรรมพี่จะฉีดหน้าพี่จะผ่าตัดหรือพี่จะป่วยพี่จะคันอะไรเนี่ย
พี่กินได้หมดเลยแก้แบบสารพัดอย่างมาก
เราต้องมีอาการก่อนไหมเราถึงจะกินได้
พี่มันแพงพี่ต้องมีอาการก่อนพี่ถึงกินเข้าใจไหม
<laughs> ทำไมเราไม่ลองคิดสินค้ารายใหม่ที่แบบว่า
พอมัน traditional มากๆมันไปแบบมันไปเล่นยากตอนนี้คือหนูคิดว่าเขาก็คง
วัยรุ่นจะกินง่าย ปัจจุบันไม่มีใครทำ
work กับสิ่งนั้นอยู่เพื่อให้มันแบบ sustainable ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแหละซึ่งมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆมีการ rebranding มีการเปิดแบบสาขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่มา170ปีแล้วค่ะ
สุด
ใช่หนูทำไม่ได้หนูไม่มีปัญญาทำจริงๆพอมันเป็นกงสีโครงสร้างมันใหญ่คนที่ทำได้ก็จะแบบก็ต้องให้เครดิตเขาจริงๆอะไรเงี้ย
หรอ แปลว่ามันไม่ใช่ทางถนัดเรา
หนูเป็นคนเดียวพี่ที่เรียนศิลปะ ครอบครัวคนจีนเขาจะคิดอย่างนั้นนะ
เออเออ
อะไรที่แบบเขาจะมี boundary อยู่อันนี้คือสิ่งที่เขายอมรับที่เขาเข้าใจ
อืม อืมอืม
แต่เราอยู่ตรงนี้เขาจะไม่เก็ตอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ่า
ช่วงที่แรกๆเลยอะไรเงี้ยอาม่าก็ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยว่าแบบทำอะไร
อืม อืม
ผู้ใหญ่ทุกคนเลยนะที่เป็นแบบเขาเรียกว่าแก๊งอเวนเจอร์อะไรเงี้ย
อืม <laughs> เจนเวนเจอร์
แต่ว่าเขาก็ไม่เข้าใจแบบเต้นกินรำกินหรือเปล่าบอกไม่ใช่หนูไม่ได้เต้นหนูไม่สนิทกับร่างกายตัวเองหนูไม่ร้องเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> เออเออเออ
เขาแบบเขาไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแบบหนังอะไรดูไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
อืม แล้วณวันนี้เข้าใจไหม หรอ
เพราะว่าที่บ้านก็จะค่อนข้างแบบอินศาสนามีผู้ใหญ่ที่แบบเป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือก็จะอินศาสนานิดนึงก็จะรู้สึกว่าเป็นอาชีพไม่ใช่ความจริงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่า
โอเค อ่า
ไม่หนูจริงที่สุดละอะไรอย่างเงี้ย
เป็นอาชีพที่เหมือนแบบว่ามันถูกสร้างขึ้นที่
แต่เราส่วนตัวหนูนะหนูรู้สึกว่าตอนเนี้ยเจนเนี้ยยุคนี้ปีเนี้ยวงการบันเทิงมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะอะมัน
อืม ถูก
present ความจริงมากขึ้นเว้ย
เหมือนเปรียบง่ายๆว่าสมัยก่อนเนี่ยสมมติว่าดาราหลายๆคนพี่ก็เชื่อว่าเป็นมนุษย์นะพูดไม่เพราะแบบกูมึงอะไรเงี้ยสมัยก่อนคือไม่ได้ถ้าใครพูดขึ้นมาเฮ้ยแบบไม่โอเคเลย
ไม่ได้ รับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ทุกวันนี้เมื่อไหร่ที่เราเป็นตัวเองอ่ะคนยอมรับว่าเออนี่ก็มนุษย์ไง
โหทุกวันนี้ไม่มีวันไหนเลยที่กูไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
เออ <laughs> กูโคตรเลียวเออ
หลังๆที่บ้านเขาจะเริ่ม support เรื่องที่ว่าแบบเขาไม่ดูนะเขาไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่เขาจะเริ่ม
อืม
support ที่ว่าเอ้าทำไมเรื่องนี้อ้วน
อ่า
เอ้าทำไมเรื่องนี้ แบบอะไรเงี้ยแบบอันนี้สวยนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แต่เชื่อไหมว่าพี่อ่ะเพิ่งมารู้ตอนที่อาม่าเสียนะเพิ่งรู้ว่าเขาอะทำเหมือนไม่เข้าใจสิ่งที่กูทำแต่ว่าเขาไปพูดกับคนอื่นว่าเนี่ยหลานแบบเป็นดาราร้องเพลงนะมันทำให้เรารู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาแค่ห่วงเราว่าอาชีพเนี้ยมันจะได้ไหมมันจะ
feel เนี้ย เขาเป็นห่วงใช่เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วง
ถูกแค่นั้นแหละแต่ถามว่าจริงๆแล้วนะทุกวันนี้พี่ว่าคนเข้าใจแล้วคนก็รักแพทมากขึ้นด้วยพี่ว่านะวันนี้คือคนชอบที่เป็นตัวตนแบบนี้
มันหนู โคตรเข้าใจเลยว่าแบบ moment ที่มันแบบอยู่ในจุดที่เรียกว่าสบายตัวกับไม่สบายตัว
อืมอืม
ตอนนี้สบายตัวไหมโอ้สุด
<laughs> เป็นตัวเองได้
สบายมากสบายมากเลยอย่างเงี้ย
เป็นตัวเองแล้วก็ happy ได้ สุดท้ายให้แพทบอกวัยรุ่นหน่อย คนที่เขาเหมือนจะขึ้นมาใหม่ๆ แล้วบางคนเขาแบบไม่รู้ว่าจะมีขอบหรือมี limit ของการแบบดื่ม การวางตัวเองให้มันเป็นแบบตัวตนของตัวเองอ่ะมันจะต้องทำยังไง
ตอบยากว่ะหนูว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องการทดลองอะ
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องประสบการณ์ชีวิตส่วนตัว
อืม
อย่าคิดจะทำตามคนอื่นหรืออย่าคิดที่จะแบบกูอยากเป็นแบบเนี้ยกูอยากเหมือนคนเนี้ยกูอยากเป็นอย่างนั้นอะ
อืม อืม อืม
อย่าลองอย่าเป็นอยู่จะต้องไปแบบเขาเรียกเป็น
อืม
journey ของตัวเองอะ
อืมถ้าให้ย้อนกลับไปบอกตัวเอง10 ปีที่แล้วจะบอกว่าอะไร
มึงทำอย่างนั้นนะถูกแล้ว
อืม
ขอบคุณโหคนในชีวิตหลายคนมากที่แบบสอนเราใน อะไรแบบนั้นในตอนนั้นถูกแล้ว
อืม
คือไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยเขาคนนั้นพี่คนนั้นคุณอาคนนั้นคุณลุงคนนั้นที่ พูดกับเราวันนั้นอะแม่งทำให้หนูแบบมีขาสองข้างที่ยืนทุกวันนี้เป็นตัวเองแบบนี้ในวันนี้เลย
มันเหมือนเราอาจจะเจอความจริงจากสิ่งที่คนอื่นพูดแล้วเราเคยบอกว่าอายุในวัยนั้นเราอาจจะแบบเฮียไม่ฟังดีกว่าเพราะกูว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแต่วันหนึ่งไอ้เฮียเหมือนภาพมันกลับมา
บางทีอยากไปขอโทษจริงๆพี่ที่แบบหนูไม่เชื่อวันนี้กูเข็ดแล้วอะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือประสบการณ์ตัวเอง
ประสบการณ์
คงไม่มีใครบอกได้
อะไรก็ได้อย่าไปทำให้คนอื่นแบบเดือดร้อนความชิบหายของตัวเองให้อยู่แค่ตัวเองอะเข้าใจปะคือถ้ามึงแก้ปัญหาไม่ได้อะมึงลองกลับไปแก้ที่คนสร้างปัญหาก่อน
ซึ่งใคร
กู มึงไปแก้ที่มึงก่อนอะไรอย่างเงี้ย
นะคะวันนี้ก็ถือว่าฟังเป็นประสบการณ์เนาะไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องดื่มเรื่องไม่ดื่มมันคือประสบการณ์ของคุณที่คุณจะเลือกเองเพราะฉะนั้นการฟังเรื่องแบบนี้แล้วจะมาบอกว่าอุ้ยการพูดแบบนี้หรือว่าการแบบไปโชว์ตัวเอง
มันจะเป็น support เรื่อง
ไปโชว์ตัวเองในโซเชียลว่าแบบเป็นเมา
ใช่อันนี้หนูก็โดนนะ
กูโดนบ่อยมาก
ใช่ปะ
กูโดนบ่อยมาก
กูโดน
แต่กูก็จะลงเพราะว่ากูไม่มีอะไรลงนอกจากที่กูกินเหล้า แล้วกูก็ไม่ได้ถ่ายตัวกูเองด้วยเพื่อนถ่ายกูกูก็เลยต้องเอารูปที่เพื่อนถ่ายกูมาลงซึ่งมีแต่เรื่องกินเหล้าอันนี้กูต้องขอโทษนี่คือชีวประวัติของกูซึ่งมันสั้นมากขอบพระคุณนะคะวันนี้ happy แล้วเนาะเป็นตัวตนเต็มที่ถ้าจะรักก็รักที่เป็นเขาถ้าไม่รักก็ไม่ต้องรัก
ก็ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆ
ถูกต้องเอาวันนี้ขอบคุณแพทด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ ที่เวลาเข้าไปใน TikTok แล้วคนชอบ search คำว่าแบบแพตชญานิษฐ์เว้นวรรคเมาคือบางอันหนูแบบ ตอนไหนวะ
กูทำอะไรลงไป
ใครถ่าย แบบช่วงแรกๆเลยแบบอายอ่ะ อายมากหลังๆมาเริ่มแบบช่างแม่ง <laughs> อะไร
มันก็เป็นเราคือมันเป็นเรา
ไม่มีใครทำอะไรได้จากตัวเราเองเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ไปช่อง One Playground แล้วดูคลิปอื่นได้ตรงนี้จ้า นี่จ้า นี่จ้า นี่จ้าไปอีกจ้า มึงกอไม่เป็นหรือไง
อะไรวะพี่
อะไรอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
อะไร